ก็ต้องกราบสวัสดีครับชมผมด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ NesgamerTH เจ็ดเคย วันนี้อยู่กับเกม Left four Dead two ครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่นด่าน The Last Stand จบภายใน สิบสาม นาทีครับ เนื่องจากผมนั้นจะเก็บ achievement หนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า The Last Dash ครับ เงื่อนไขของ achievement นี้ก็คือเล่นด่าน The Last Stand จบภายใน สิบสาม นาที โดยที่ไม่มีใครตายเป็นอันขาดครับ achievement นี้ค่อนข้างจะยากอยู่ครับ ออกแต่แบบว่า speedrun อยู่นะครับ ซึ่งวิธีที่จะเก็บ achievement นี้ได้ก็คือต้องปรับระดับความยากระดับ easy เท่านั้นนะครับ ถ้าระดับสูงกว่านั้นคือเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะเก็บ achievement นี้ครับ เท่าที่ค้นหาใน YouTube มาครับ ก็ค่อนข้างจะใช้ฝีมือค่อนข้างจะอยู่ประมาณหนึ่งครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปกันเลยครับ บอกเลยว่ากว่าจะได้ achievement นี้มาคือแบบ ใช้เวลาเยอะมากครับแบบว่ากด restart หลายครั้งครับ แค่แบบว่าเดินสะดุดพลาดไปนิดเดียวคือแบบว่าเริ่มใหม่ได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวจับเวลาอยู่บนซ้ายมือของจอครับ เวลาจะเริ่มเมื่อขึ้น HUD เท่านั้นนะครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้ผมจะตัดเฉพาะผมนั้นเล่นผ่านเงื่อนไข
โอ้โหเมื่อกี้เจอบัก
achievement นี้ เท่านั้นนะครับ
Looks like we're gonna have to walk out of here.
ส่วน
I got a bad feeling about this.
ส่วนที่ fail หรือ เจอเหตุการณ์แปลกประหลาด
Ooh, it passed. I think we're gonna be just fine.
คือผมจะ ตัดแยกเป็นอีกวิดีโอหนึ่งครับ เฉพาะช็อตเท่านั้นครับ โอเค เวลาเดินครับ เก็บยาเก็บปืน แล้วก็เก็บขวานแล้วก็ไปแล้วครับ
Let's go! Let's go!
แค่วินาทีเดียวก็มีความหมายครับ ถ้าพลาดไปได้นิดเดียวครับ คนส่วนมากที่เก็บ achievement นี้คือส่วนมากจะใช้ปืนลูกซองครับ ช่วงเริ่มต้นก็ใช้ขวานไปก่อนก็ได้ครับ โอ๊ยโอ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเอ้ยทุกวินาทีมีความหมายต้องรีบไปไป
Reloading!
ตอนนี้สามสิบวินาทีครับ
This way, kid.
ถ้าเจอของบนเรือให้เก็บครับ
This out.
ส่วนกระเป๋าพยาบาลคือแบบช่างหัวมันเลยครับ
เอาเวน
ถ้าเกิดว่าเจอกระสุนระเบิดหรือกระสุนไฟครับ
ไหนวะ
ถ้าเกิดว่าเจอเข็มฉีดยาอะดรีนาลีนให้เก็บแล้วก็กดใช้งานทันทีเลย ตรงไอ้ทางข้ามแม่น้ำก็คือ ถ้าเกิดว่าเจอแทงให้กด restart ใหม่ทันทีเลยครับ
เอ้ยติดศพซอมบี้อีก
ตอนนี้หนึ่งนาทีแล้วครับ นี่เออไอ้ Spitter เวน ตรงรถยนต์สีแดงข้างหน้าคืออย่ายิงไปเด็ดขาดครับถ้า
โอ้ย
ไปยิงเมื่อไหร่ปุ๊บบันไลเมื่อนานครับ ต้องทางน้ำมันนี้ก็คือยิงเลย ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีซอมบี้วิ่งไล่หลังมาครับ
เร็วๆ
ถ้าเกิดว่าจะแวะเก็บของเก็บเท่าที่จะเป็นครับ ถ้าไม่จะเป็นอย่าแวะไปเด็ดขาดครับ
Put your...
พอจะให้คุณนั้นเสียเวลามากขึ้นเท่านั้นครับ
มอนเตอร์ เอ้า
เกิดว่าเจอวิช
วิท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 
นั่งขวางทางคือซวยแล้วครับ ถ้าเกิดว่าคุณนั้นถือปืนยูซี่มาครับ
โอ้อยู่ด้านขวา
ผมได้ยินเสียงวิชอยู่ทางด้านซ้ายตรงต้นไม้ตรงนี้ครับ
เอ้ยด้านซ้ายดิ โอ้อยู่ใต้ต้นไม้เลย
Weapons over here!
เมื่อมาถึงลานเก่าๆแล้วแนะนำให้เก็บปืน auto shotgun ครับ auto shotgun ก็คือปืนลูกซองที่ยิงรัวได้ครับ เมื่อเก็บปืน auto shotgun เรียบร้อยแล้วให้กดเปิดวาล์วถังน้ำมันเลยครับ คราวนี้แหละเตรียมสับตีแตกเลยครับ ผมอาจจะพูดแบบกระตุกกระตักอยู่บ้างครับ เนื่องจากผมนั้นไม่ได้ทำ
Come on, let's go!
YouTube นานมากแล้วครับ ประมาณห้าเดือนกว่าครับ ถ้าไม่นับวิดีโอที่แล้วที่ผมนั้นเก็บดองไว้ครับ
Grenade! Why are we still here? To the next generator!
โอ้ระเบิด
Reloading!
เร็ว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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
Smell that smoker? Let's, uh, hurry up! Jockey, you think that last generator is gonna start itself?
ตอนนี้ปั่นครบทุกเครื่องแล้ว
สามนาที
ตอนนี้สามนาทีกว่าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปาระเบิดไปทางนู้นก่อน โอ้โหโดน Charger พุ่งชนใส่เป็นพินบนเร่งเลย
อ้าวเว้ย
จุดนี้คือต้องรอเคนเขาจะนานนะครับ ประมาณเกือบหนึ่งนาที
Ammo here!
กระสุนระเบิด
ครับ หลังจากไป restart เครื่องปั่นไฟเครื่องสุดท้ายแล้ว
Might need these.
อุ้ยเว้ยใกล้กูเลย เร็วสิบอย
เอ็งเอาสิโว้ย โอ้โห
ถ้าระดับความยากแบบ Expert คือแบบนรกเลย โอเค ตอนนี้ผมปล่อยคอนเทนเนอร์ลงไปแล้ว ตอนนี้ลงไปแล้ว ตอนนี้สี่นาทีแล้ว
Ammo here.
โอ้เสียนาทีแล้ว
Come, let, uh, hurry up.
ไงแทงมา โอ้ยโดนตบ ไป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  อ่าแล้วไงกูโดนจ็อกกี้ขี่แน่เสียงใกล้ขนาดนี้
กูโดนจ็อกกี้ขี่ แน่
ตรงกระท่อมตรงนี้อย่าแวะไปขาดครับ โอ้ยเอ้ยเอ้ย ตอนนี้ห้านาทีแล้วเหลืออีกแปดนาที ไปเร็วๆๆๆบอทมันชอบวิ่งช้าครับ ตอนนี้จะถึงห้องนิรภัยละ
Move, hurry! Safe house, let's go!
ช่วงเวลาที่เรานั้นวิ่งมาถึงห้องนิรภัยก่อนแล้วบอทกำลังวิ่งมา
Come on, ladies, everyone inside!
เราต้อง เติมเลือดเก็บของรอก่อนก็ได้ครับ
Quit pissing around and get in here! Put your rear in gear!
รอบ้าเลยอยู่
Ah, shit!
เมื่อประตูห้องนิรภัยปิดแล้วปุ๊บเวลาจะ หยุดเดิน
Hey, this is just getting
ครับ
เออหยุดก่อน
fun!
โอเค เราก็พักหายใจนิดหน่อยครับ
โอ้
ถ้าเกิดว่าขึ้น เอช ยู ดี เมื่อไหร่ปุ๊บไปต่อครับ โอเคเวลาเดินต่อครับไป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 
ไป เดี๋ยวสวนแล้ว
ไม่ต้องรอละอะไรละเออ โอ้โหซอมบี้เยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เอาระเบิดไปกินซะ
เอาระเบิดไปกิน
Fire in the hole!
เอาละไปต่อไปต่อไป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 
Thanks.
โอ้ยวิ่งดักหน้าอีกแล้ว
โอ้โหวิทดักหน้าอีก อย่างนี้มันดักตรงใต้บันได
ดักตรงบันไดเลย
ครับ
I hear a witch.
ถ้ามันดักตรงบันไดคือเป็นเรื่องเลย
เวน
ลงข้างล่างตรงนี้ ตอนนี้หกนาทีกว่าแล้วใกล้จะถึงหอประภาคารแล้ว
Ah, ah, shit. Move! Look here.
โอ้พวกกระสุนอยู่ด้านบนเลย
โอเคเปิดการทำงานของเครื่องยนต์ครับ เตรียมรับมือให้ดีเลยครับ
อะดรีนาลีน
แผนที่ผมวางไว้ก็คือผมจะขึ้นไปบนหลังคาหอประภาคารครับ
อยู่ด้านบน
ตอนนี้พวกฝูงซอมบี้มันเริ่มมาแล้ว
Incoming! Charger!
เอา
เอาเฮีย
โดน Charger พุ่งใส่บนหลังคาโหตกหลังคาล้มเลย
คุณล้มเลย
Okay, okay, I'm here.
ตอนนี้เหลืออีกหกนาที
One second.
ถ้าเกิดว่าเจอพวกซอมบี้แปลกๆจับได้คือเป็นเรื่องเลยครับทำให้เรานั้นเสียจังหวะได้ครับ
I'm gonna heal you. Reloading! Careful. Incoming!
เหลืออีกห้านาทีโว้ Charger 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 โอ้โห
เกือบโดน
ถ้าเกิดว่าเดินช้าอีกนิดเดียวคือโดน Charger จับเลย
Reload!
ตอนนี้แทงมาแล้วครับให้เรานั้นเข้าไปที่กระท่อมนี้เอาระเบิดไฟมาครับ
แทงมาแล้ว ระเบิด
ตอนนี้ต้องหาว่าแทงมาอยู่ไหนครับแนะนำให้ใส่หูฟังเล่นนะครับ จะได้รู้ว่าแทงมันมาจากทางไหนครับ
มันอยู่ไหนกันแน่วะ
ตอนนี้อยู่ไกลจากแทงอยู่ครับ
Smoker!
เดี๋ยวนะน่าจะทางนี้แน่ๆนี่เสียงมันชัดเจนขนาดนี้
ทางนู้นดีวะ
เดี๋ยวหาตัวก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน น่าจะตรงนั้นนั่นแหละ นี่เลย ยิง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 เอาไม่โดน
เอาไม่โดน
ตัวเฉย ว้าอันนี้ เสียระเบิด
ไว้แล้วไง
ไฟอยู่ประมาณหนึ่งเลย
คราวนี้ต้องสับตีแตก
คราวนี้แหละ เตรียมสับตีนแตกหาถังน้ำมันเติม น้ำมันเลยครับ
Got it!
โว้กลับมาทั้ง Charger ทั้งจ็อกกี้เลย
ไอเวน
Got it!
เอามาอยู่ด้านใน
เอาอยู่ข้างในนู้นเลย
เอ้ยเสียเวลาจนได้ดิ
ชิบหายแล้ว เหลือสามนาทีสุดท้าย
เหลืออีกสามนาทีแล้ว
Got it!
โอเคผมจะเติมน้ำมันแล้วแหละ
Watch my back.
ผมจะแนะนำคือเก็บถังน้ำมันให้ครบตามจำนวน ก่อนแล้วก็ฉีดอะดรีนาลีน เติมรวดเดียวเลย
Watch out! Cover my ass. Got it!
เฮ้ยติด
เอาวิ่งติดอีกแล้วกู
อีกแล้วกูเดี๋ยวที่เดิมเนี่ย
เหลือ เหลืออีกสองนาทีกว่า
โอ้ยลนลานหมดแล้วเหลืออีกสองนาทีสุดท้าย
สองนาทีสุดท้าย
Got it! Got it! Cover me.
Hunter!
Got it!
Got it.
Get my back.
โอเคเติมครบตามจำนวนแล้ว
โอเค ย้ายที่
ไปที่ทางลงท่าเรือเลย
Grenade!
ตอนนี้แทงมาแล้วครับเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับ
แทงมาแล้ว ไหนว่าแทงเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
ไปแทงตายแล้วไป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 ที่ท่าเรือ
Hurry up!
โอ้ย ดูเดือนมาก
โอ้ย โอ้ยจะทันไหมเนี่ยเหลือยี่สิบวิสุดท้าย
จะทันไหมเนี่ย อีกยี่สิบวิสุดท้าย
Let's go! Let's go!
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า โอ้
ผ่านแล้วเว้
โหเฉียด
ย
เฉียวเฉียดอยู่มาหนึ่งครับเหลืออีกห้าวิสุดท้ายครับ โอ้โห กว่าจะผ่านได้ครับ
เราจะได้ พยายามหลายรอบเหมือนกันครับ
ถือว่าเหนื่อยมากๆครับ กด restart หลายรอบพยายาม
เดี๋ยวจะมี วิดีโอแยกออกมาว่าผมนั้นพลาดไปกี่ครั้งครับ
อยู่มากครับ
แล้ว
โอเค ตอนนี้ได้ achievement The Last Dance เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย ถือว่าเหนื่อยมากๆครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปผมจะ รวมช็อตเด็ดช็อต fail ครับ ที่ กว่าจะได้ achievement นี้ครับ โอ้โห ถือว่าเหนื่อยมากๆครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ดีกว่าครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนั้นทำวิดีโอต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ